สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นนะครับสองตัวล่างนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะสรุปนะครับ ก็จะเป็น ชุดสุดท้ายนะครับสำหรับสูตรเลขล่างที่จะลงให้ดูนะครับ ในงวดนี้เพื่อประกอบการ ตัดสินใจนะครับ มาพิจารณาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบนะครับ หลักสิบ สองสูตรเทียบชนเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตร สูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก ศูนย์แปด นะครับ งวดแรกนะครับหนึ่งบวกห้าเป็น หก หกบวกสามเป็นเก้า ตัวแรกได้เลขเก้านะครับ บวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เอาตัวท้ายนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามนะครับ ตัวตัวสุดท้ายบวกสามนะครับ เป็นห้านะครับ ได้ห้าทั้งหมดห้าตัว เก้าศูนย์หนึ่งสองห้า กับรางวัลที่ออก ศูนย์แปด นะครับ หลักสิบล่างตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ออกหนึ่งสี่นะครับ ตัวที่เข้ามา หลักสิบล่างคือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับ สาม สี่ ห้า หก เก้า นะครับ ออกห้า แปด ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขห้า งวดต่อมาบวกกันแล้วได้แปดนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ กับผลรางวัลที่ออก สี่ เจ็ด หลักสิบล่างนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขสี่ งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้สิบเก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ออก เก้า สอง นะครับ ตัวที่เข้ามานะครับ เลขเก้านะครับ หลักสิบล่าง งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้ สิบเจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม ออก แปด ศูนย์ นะครับ หลักสิบนะครับ คือเลขแปด งวดต่อมานะครับ บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะครับออกห้าห้า เลขห้านะครับเข้ามาที่หลักสิบล่างนะครับบวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์นะครับออกเจ็ดสาม หลักสิบนะครับ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์บวกแปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับ บวกหนึ่งนะเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบสี่ กับผลรางวัลที่ออกเก้าเก้านะครับหลักสิบล่างคือเลขเก้านะครับสถิติของสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์นะครับ ตัวแรกเพิ่มไปหนึ่งนะครับเพิ่มให้หนึ่งแล้วก็สอง แล้วก็สามนะครับ ตัวสุดท้ายบวกสามนะครับ ก็จะได้เลขหกนะครับ สิบหกนะครับสิบหก เมษายน หกหก รอลุ้นนะครับว่า จะมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนนะครับบวก หลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับเข้ามาทีหลังหนึ่งงวด สูตรนี้จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ งวดแรกนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์กับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง สี่นะครับเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับหก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกห้า แปด งวดที่สามหลุดนะครับ งวดต่อมานะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกเก้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะครับ ออกแปด ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ ออกห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกเจ็ด สาม แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์บวกห้าบวกสี่ได้เก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับออกเก้า เก้าหลักสิบนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้านะครับอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับทั้งสองสูตรของงวดนี้นะครับศูนย์บวกสองบวกศูนย์นะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นห้า แปด หนึ่ง แล้วก็สี่นะครับสิบหกเมษายน หกหก นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบ ล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ตัวแรกหลักแสนนะครับแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง ตัวแรกนะครับก็จะมี เลขสองนะครับ เลขห้าไม่มีเลขแปดไม่มีนะครับมีเลขหนึ่ง สองสูตรนะครับหลักสิบล่างชนกันที่ เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ หลักสิบนะครับชนที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขสอง เรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับจากงวดที่ออกหนึ่งสี่ งวดแรกนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสี่ตัวเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้กับผลรางวัลที่ออกหนึ่งสี่ หลักหน่วยนะครับเลขสี่ งวดต่อมานะครับบวกกันได้เก้านะครับสองห้าแปดออกห้าแปดนะครับหลักหน่วย คือ เลขแปด บวกกันแล้วได้สี่นะครับสี่เจ็ดศูนย์สาม กับผลรางวัลที่ออกสี่เจ็ดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด หกเก้าสองห้านะครับออกเก้าสอง สี่เจ็ดศูนย์สามนะครับออกแปดศูนย์ ห้าแปดหนึ่งสี่นะครับออกห้าห้า ศูนย์สามหกเก้านะครับออกเจ็ดสาม ของงวดที่ผ่านมานะครับ บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์สามหกเก้านะครับออกเก้าเก้า อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเรามาดูของงวดนี้นะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นสิบนะครับสิบสาม สิบหก สิบหก เมษายนนะครับหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ สี่ตัวนะครับก็ไม่เยอะนะครับสูตรนี้ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็สี่ตัวเหมือนกันนะครับ แต่สถิติเพิ่งเข้ามาหกงวดนะครับ งวดแรกศูนย์บวกศูนย์บวกห้านะครับได้หก ตัวแรกลบสองเหลือสี่ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ เจ็ด หลักหน่วยนะครับคือเลขเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสองนะครับออกเก้าสอง สองศูนย์สามสี่นะครับออกแปดศูนย์ สี่สองห้าหกนะครับออกห้าห้า สองศูนย์สามสี่นะครับออกเจ็ดสาม แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับศูนย์บวกสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับ ตัวแรกลบสองนะครับก็จะเหลือหก หกบวกสามนะครับได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าเก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ บวกกันแล้วได้เลขสองนะครับ ลบ สองเหลือศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์นี้บวกสามนะครับก็จะได้สาม สามบวกหนึ่ง ได้สี่ สิบหก เมษายนนะครับหกหก ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นหลักแสนนะครับบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งก็ หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง เราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนี้ ตัวที่ชนนะครับ เลขเจ็ดไม่มีนะครับมีเลขศูนย์ แล้วก็เลขสาม ชนกันสองตัวนะครับ เราลองมาจับคู่ดูนะครับกับชุดนี้จะมาไหม หลักสิบ หนึ่งกับสองนะครับหลักหน่วยชนกันที่เลขศูนย์กับเลขสาม จับคู่ก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สองศูนย์ สองสามนะครับ สี่คู่นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับในสี่คู่นี้มีคู่ไหนที่ตรงแต้มรวมหรือเปล่านะครับ แต้มรวมงวดนี้สองตัวล่างนะครับ สองสูตรเทียบชน ชนกันที่แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มสี่นะครับสี่แต้มนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรแต้มรวมก็เข้ามา สามงวดนะครับสามงวดติดนะครับสูตรแต้มรวม งวดนี้ก็ขอให้ไปต่อนะครับ ประกอบไปด้วยแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มสี่นะครับหนึ่งศูนย์นะครับเข้าแต้มหนึ่งนะครับหนึ่งสามเข้าแต้มสี่ แต้มสองไม่มีนะครับแต้มห้าไม่มีนะครับก็จะมีที่ตรงแต้มอยู่ คู่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งสามนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ หนึ่งสาม สองสามสองศูนย์ไม่มีแต้มนะครับ มีเต็งมีตรงแต้มอยู่สองคู่ สองศูนย์สองสาม มีสองแต้มห้าแต้มไม่มีนะครับแต่ว่า สูตรเลือกคู่คี่หลัก สิบล่างนะครับที่ลงให้ดูนะครับได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ เลขสองมาหรืออาจจะมากับตัวไหนนะครับอาจจะ ไม่ได้มากับ เลขศูนย์หรือว่าเลขสามก็อาจจะเป็นไปได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูภาพรวมของสูตรอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็ ลองดูถ้าใครชอบนะครับคู่ไหนก็ลองดู แต่ จริงๆก็อยากให้ดูภาพรวมนะครับภาพรวมของสูตรแล้วค่อยมาวิเคราะห์ ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ